อู่หลิงแล้วไง ก็ไม่ใช่ขั้นไร้เทียมทานไม่ใช่เหรอ ก็ว่าไม่ได้หรอกนะ กบในกะลาอย่างเจ้า ไม่มีทางเห็นโลกที่แท้จริง หลิงเจียงเฉิน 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 โอ้พระเจ้า ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันคือเรื่องจริง ขนาดเห็นกับตาตัวเองนะเนี่ย เหมือนได้เจอโลกใหม่เลย มีคนเก่งแบบนี้อยู่เป็นแรงบันดาลใจดีสุดๆ นี่มันเทพเจ้าชัดๆ สำนักข่าวเทียนของเรากำลังจะกระหึ่มแน่ ชนะขั้นอู่หลิงง่ายๆแบบนี้เลย ถึงจะติดตามมาเป็นพี่น้องกันตั้งนาน เหมือนจะพอเข้าใจได้ แต่ก็ยังอยากถามอยู่ดีว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า ข้าก็ด้วย ยิ่งรู้จักก็ยิ่งไม่เข้าใจ เฉินหลิงปะทะอู่หลิงแล้วยังชนะ ข้าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลย จูจูจู แพ้หมดสภาพเลย รองเจ้าตึก ท่านเชี่ยวชาญการแพทย์ ลองตรวจอาการของรองเจ้าตำหนักผางดูหน่อย ได้ เจ็บหนัก แขนขาหัก อวัยวะภายในเสียหาย แต่ไม่ถึงแก่ชีวิต ไม่บาดเจ็บถึงขั้นวิญญาณ พักผ่อนครึ่งปีก็น่าจะฟื้นกลับมาได้ หลิงเจียงเฉินทำได้ขนาดนี้ สำนักของเรามีคุณสมบัติพอจะรับเขาเป็นศิษย์จริงๆหรอ อาจารย์ใช้เวลาครึ่งปี งั้นก็คงไม่เป็นไร ไม่ต้องไปสนใจแล้ว ถึงยังไงนางก็ทำตัวเองทั้งนั้น มาพอดีเลย พาอาจารย์เจ้าไปพักผ่อนซะ เอาละมาคุยเรื่องสำคัญกันหน่อยดีกว่า สรุปว่าหลิงเจียงเฉินจะไปอยู่กับใคร อาจารย์อดทนไว้หน่อยนะ เล่นกันอย่างยุติธรรมก็แล้วกัน เสนอเงื่อนไขของตัวเองมา แล้วให้หลิงเจียงเฉินเลือกเอง ว่าเขาต้องการไปอยู่กับใคร ได้ ไม่งั้นถ้าให้พวกเราแย่งกันเอง ไม่รู้จะแย่งกันเสร็จเมื่อไหร่จริงไหม หลิงเจียงเฉินมานี่หน่อย พวกเรามีเรื่องอยากคุยด้วย เจ้าตึกรองตำหนักมีเรื่องอะไรหรอครับ หลิงเจียงเฉิน พวกเราจะเสนอเงื่อนไขที่คิดว่าเจ้าน่าจะสนใจ เจ้าอยากไปอยู่กับใครก็เลือกเอง เริ่มจากตำหนักหวงเทียนของข้า ถ้าเจ้าเข้ามา ตำราลับวิชายุทธทั้งหลาย จะดูได้ตามสบาย เขตลับตำหนักเทียนหวงก็เข้าไปได้ นับว่าลงทุนมากทีเดียว ถ้าอย่างนั้นขอตำหนักข้าวเทียนของข้าเสนอบ้าง ถ้ามาอยู่กับข้าทุกเดือนข้าจะเชิญผู้อาวุโสไถ่สางของสำนักมาสอนเจ้า อะไรนะ ถึงกับเชิญผู้อาวุโสไถ่สางมา อย่าว่าแต่ลูกศิษย์จะตื่นเต้นเลย ข้าเองก็อยากเข้าสำนักด้วยแล้ว ไม่ยุติธรรมเลย เพราะว่าตำหนักหวงเทียนไม่สามารถเชิญผู้อาวุโสไถ่ซางมาได้ เลยจงใจเสนอแบบนี้ใช่ไหม นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละตำหนัก มีอะไรไม่ยุติธรรมกัน ไม่ทราบว่ารองเจ้าตึกมีอะไรเสนอหรือเปล่า ตึกตันซี่ไม่มีอะไรน่าสนใจ ส่วนใหญ่ก็หลอมยาสร้างอาวุธ ข้าเองก็ไม่ค่อยใส่ใจในวิชายุทธ ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมแย่งชิง แต่หลังจากนี้ถ้าเจ้าต้องการ ข้าสามารถหลอมยาสร้างอาวุธให้เจ้าได้ เข้าใจแล้วครับ ความตั้งใจแยกที่เข้ามาสำนักข้าวเทียน ก็เพราะต้องการเป็นหนึ่งใน10อันดับ เพื่อให้ได้เลือดมังกรไฟ เอาเป็นตัวยาให้หลิงเอ๋อ ในเมื่อวันนี้ได้โอกาสเข้าตึกยาโดยตรงแล้ว ยังจะรออะไรอีกล่ะ จริงไหม เป็นไง ข้อเสนอพิเศษขนาดนี้ ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะรู้แล้วว่าควรเลือกใคร ข้าตัดสินใจแล้วครับ ข้าหลิงเจียงเฉิน ขอเข้าเป็นสาวกตึกตันซี่ ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแล้วว่าต้องเป็นตึก หา เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นสาวกตึกตันซี่งั้นเหรอ ตึกตันซี่ ข้าหูฝาดไปหรือเปล่า ไม่ฝาดครับ สาวกหลิงเจียงเฉิน ขอฝากตัวเข้าสู่ตึกตันซี่ แห่งสำนักข้าวเทียน เอาคนเป็นอัจฉริยะ เขานอกลู่นอกทางกันแบบนี้เองสินะ คนธรรมดาอย่างข้าไม่เข้าใจจิตใจเลยสักนิด ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเอาชนะรองเจ้าตำหนักผางได้ ข้าคงด่าเขาว่าไอ้หน้าโง่ไปแล้ว ลองคิดดูตามเหตุผล ตึกตันซี่ก็มีเรื่องยาและอาวุธ นักปรุงยาก็มีถึงขั้นสี่หลิงเจียงเฉินอาจต้องการใช้ประโยชน์จากจุดนี้ก็เป็นได้ พี่เจียงเฉินสนใจเรื่องการหลอมยาและอาวุธงั้นเหรอ เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่แน่ใจ ถึงจะรู้จักกับเจียงเฉินมานาน แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาหลอมยาหรือสร้างอาวุธมาก่อน นี่แค่ช่วงแรกที่รู้ว่าเขาไปถล่มตึกร้อยสมุนไพร เออ งั้นเหรอ ฟังดูกับเป็นเจียงเฉินดี เหลียงเจียงเฉิน เจ้าจะบอกว่าจะเข้าตึกตันซี่ของข้า ไม่ใช่ตำหนักหงเถียน หรือตำหนักข้าวเถียนแน่นะ ใช่ครับ ข้าขอเข้าเป็นสาวกตึกตันซี่ ลองเจ้าตึกให้โอกาสข้าสักครั้งเถอะครับ บ้าอะไรเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไร จะเลือกตึกก็ไม่ต้องเลือกตึกตันซี่สิ ข้ารู้ว่ากับเขาไหมล่ะ ข้าไม่ได้เสนออะไรด้วยซ้ำ ตอนแรกก็ไม่ได้เข้าร่วมแย่งชิงอะไรกับพวกท่าน นี่จะเยาะเย้ยว่าไม่ได้ทำอะไรก็ได้ดีเพราะพวกเรางั้นหรือ พวกเราตีกันแทบตาย ท่านไม่มาร่วมแย่งชิง แต่กลับได้ไปง่ายได้สบายมากเลยล่ะสิ เอาละข้าจะถามเป็นครั้งสุดท้าย หลิงเจียงเฉิน เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหม ข้าจะให้โอกาสเจ้าคิดเป็นครั้งสุดท้าย ข้าแน่ใจ ข้าต้องการให้เพื่อนอีกสองคนเข้าร่วมด้วย ไม่ทราบว่ารองเจ้าตึกจะรับปากได้หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าได้สิ จากวันนี้เป็นต้นไปหลิงเจียงเฉิน อ่านสืออี ซื่อถูสิงซาน เป็นสาวกของตึกตันซี อ่านสืออี สือถูชิงซาน ไม่ต้องทดสอบแล้ว ขึ้นมาได้เลย รับทราบขอรับ รองเจ้าตำหนักหูรองเจ้าตำหนักเจ้า พิธีที่เหลือคงต้องรบกวนท่านทั้งสอง ข้าจะนำสาวกใหม่ทั้งสามไปก่อน แล้วจะได้นำเรื่องนี้รายงานแก่ท่านเจ้าตึกด้วย ไปเถอะ ไปไหนก็ไป ชิว ฮ่าฮ่าฮ่าไป ข้าจะพาพวกเจ้าสามคนไปที่ตึกตันซี่ รบกวนรองเจ้าตึกด้วยครับ เฮ้อ รู้อย่างนี้คงไม่ปล่อยให้เขาเลือกเองหรอก พวกเราสองคนน่าจะสู้กันน่าจะดีกว่า ภายในตำหนักตันซี่ อะไรนะ เจ้าตึกไปหลอมช่วงชิงซิงเสินอีกแล้ว หม้อระเบิดไปไม่รู้กี่รอบ ยังไม่ยอมแพ้อีก ข้าก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ ท่านลองไปคุยกับเขาเองไหมล่ะ ก็ได้ เดี๋ยวข้าไปดู หยวนตันชั้นสี่ระดับกลาง ก็ไม่ได้มีแค่ชนิดเดียว ทำไมถึงจะทำได้อยู่ ช่างหยวนซิงเสินเป็นหยวนตันชั้นสี่ระดับกลางเหรอ เราจำได้ว่ามันเป็นระดับสูงนะ คือว่าลองเจ้าตึกครับ ช่วยพาพวกเราไปด้วยได้ไหม ถึงยังไงตอนนี้พวกเราก็เป็นสาวกของตึกตันซี่ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องได้สัมผัสกับการปรุงยาและสร้างอาวุธ โอกาสที่ดีขนาดนี้ข้าไม่อยากให้มันเสียเปล่านะครับ ดี พูดได้ดี จะให้เสียเปล่าไม่ได้ ข้าจะพาเจ้าไปดูวิธีการหลอมยาของนักปรุงยาชั้นสี่ห้องหลอมยา ตึกตันซี่ บ้าเอ้ย หม้อเล้าอีกแล้ว งั้นข้าจะใช้หญ้าหลงหลง บีบให้มันรวมตัวกันแล้วนะ เจ้าตึกตันซี่ โอหยางป๋อ ข้าแนะนำว่าอย่า ไม่อย่างนั้นทั้งตึกนี่จะระเบิดบึ้มแน่ บังอาจ เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมจากไหน คิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงกล้าตักเตือนคนอย่างท่านเจ้าตึก ท่านเจ้าตึกเป็นนักปรุงยาชั้นสี่ระดับก้น แกมีสิทธิ์อะไรมาสะเอะถึงจะใช้หญ้าหลงเหลินจะเสี่ยง แต่ก็บอกให้ตึกระเบิดมันเวอร์เกินไปหน่อยหรือเปล่า เจ้าเป็นใคร ไม่รู้หรอว่ามารบกวนในเวลาที่ข้ากำลังหลอมยา มีโทษหนักถึงตาย